นักวิเคราะห์เชื่อว่า iPhone 12 5G อาจวางขายแบบไม่มีที่ชาร์จและหูฟังในราคาเริ่มต้นเท่ากับ iPhone 11 หรืออาจแพงกว่า นักวิเคราะห์เชื่อว่า iPhone 12 5G อาจวางขายแบบไม่มีที่ชาร์จและหูฟังในราคาเริ่มต้นเท่ากับ iPhone 11 หรืออาจแพงกว่า เรียกว่ามีข้อมูลออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับสมาร์ทโฟนจากทาง Apple ที่ใกล้จะเปิดตัวเต็มทีแล้วครับ อย่าง iPhone 12 รุ่น 5G ว่าที่ iPhone รุ่นประจำปี 2020 นี้ครับ ที่ก่อนหน้านี้เคยมีข่าวมาว่า iPhone 12 อาจวางขายแบบไม่มีที่ชาร์จ และไม่มีหูฟังมาให้นะครับล่าสุดก็ดูเหมือนว่าราคาวางจำหน่ายของ iPhone 12 5G อาจไม่ได้ลดลงตามไปด้วยครับ และอาจจะแพงกว่า iPhone 11 ก็เป็นได้ครับ โดยข้อมูลที่ว่านี้ถูกเปิดเผยมาจากนักวิเคราะห์จากสถาบัน TrendForce ที่ออกมาคาดการณ์ว่าในปีนี้ iPhone 12 จะวางจำหน่ายแบบไม่มีหัวชาร์จ และหูฟัง AirPods แถมมาให้ในกล่องนะครับ ซึ่งข้อมูลนี้สอดคล้องกับนักวิเคราะห์ชื่อดังอย่างมิชิกัวที่มักจะเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับ iPhone ได้อย่างแม่นยำครับ ที่เคยออกมาเผยว่า Apple จะวางขายหัวชาร์จ 20 วัตต์ แยกให้กับ iPhone 12 โดยเฉพาะครับ ส่วนราคาวางจำหน่ายของ iPhone 12 แต่ละรุ่นตามการวิเคราะห์ของ TrendForce มีตามนี้ครับ iPhone 12 จะมีราคาเริ่มต้นที่ 699 ถึง 749 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 21,800 ถึง 23,400 บาทครับ iPhone 12 Max จะมีราคาเริ่มต้นที่ 799 ถึง 849 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 25,000 ถึง 26,500 บาทครับ iPhone 12 Pro จะมีราคาเริ่มต้นที่ 1,049 ถึง 1,099 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 32,800 ถึง 34,332 บาท และ iPhone 12 Pro Max จะมีราคาเริ่มต้นที่ 1,149 ถึง 1,199 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 35,900 ถึง 37,500 บาทครับ ถ้าข้อมูลที่เผยมานี้เป็นจริง ก็หมายความว่าราคาของ iPhone 12 จะเปิดราคาวางจำหน่ายเท่ากับ iPhone 11 ที่เคยเปิดที่ 699 ดอลลาร์สหรัฐ แต่ก็อาจเปิดราคาขายเริ่มต้นแพงขึ้นที่ 749 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งทางสื่อต่างประเทศมองว่าสาเหตุที่ทาง Apple จำเป็นต้องตัดหัวชาร์จแบตเตอรี่ และหูฟังออกก็เพราะต้นทุนของ 5G นั่นเองครับ แต่ข้อมูลที่เผยวันนี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ผมขอบอกนิดนึงนะครับว่าผมได้ทำคลิปส่องสมาร์ทโฟนหน้าจัดไปลงช่อง Team Review แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ช่องไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ขอฝากช่อง Team Review ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ